สวัสดีจ้า นี่คือ ร้านอาหารร้านไทย อยู่ที่ Bad Cannstatt ชื่อร้าน Orchidee ก็คือ ถ้าแปลเป็นไทยก็คือร้านกล้วยไม้ ร้านกล้วยไม้อะว่าไงคะหันมาหน่อยก็คือ
ก็ภาพไป
จันจิราสาวใต้ในเมืองเบียร์ วันนี้นะขอบคุณมากนะคะ
ฝากช่อง
ฝากช่องนะคะ สาวใต้ในเมืองเบียร์จ้าจันจิรา
ทำมือใหม่
จ้ะ ก็พามากินร้านอาหารร้านนี้จ้าแล้วก็ ร้านนี้เขาก็จะตกแต่ง ร้านที่มีพระพุทธรูป เป็นคนโคราชจ้ะเจ้าของร้านเป็นคนโคราช ตกแต่ง มีหลวงพ่อ แล้วก็มี ช้างมีพระพุทธรูป ร้านนี้อาหารอร่อย คือครูออครูอีทนี่ ตอนไปเที่ยวเบอร์ลินนี่ก็จะไปติดใจร้านอาหารไทยคือ ชื่อร้านส้มตำแซ่บหรืออะไรทำนองนี้นะ อร่อยมาก เราก็ไปเบอร์ลินนี่เราก็จะไปกินอาหาร ร้านนี้ พอกลับมาที่ เมืองที่เราอยู่คือเมืองอุมอยู่ทางภาคใต้นะ เราก็มาหากินร้านอาหารเลยยังหลายร้านแต่ก็ยังไม่เหมาะใจจนมาถึงร้านนี้นะอยู่ที่ Bad Cannstatt อยู่ใน รัฐบาเดนเวิร์ทเทมแบร์ก หรือที่ เมืองหลวงของรัฐนี่ก็คือ บาเดนเวิร์ทเทมแบร์กเมืองหลวงคือสตุตการ์ดก็อยู่ใกล้ๆสตุตการ์ดจ้า แล้วก็จะตกแต่งมีพุทธรูปมี ตกแต่งแบบไทยๆร้านอาหารไทย วันนี้เราก็มากับ ครูอีทเชิญชวนมาสาวจันจิราสาวใต้ในเมืองเบียร์ก็เชิญ ชวนแม่น้ำทิพย์มาครั้งแรก ก็มีลูกสาว น้องตะวันมาด้วยแล้วก็ เพื่อนชายมาด้วย มาสั้น มาสั้นมาสั้น นี่ก็ถ่ายรูปบรรยากาศ
สั่งกล้วยทอดแล้วเหรอ
ทางแล้วสั่งแล้วจ้ะ กล้วยทอดแล้วก็ ข้าวเหนียวมะม่วงข้าวเหนียวมะม่วงสั่งแล้วค่ะนี่ก็คือแม่น้ำทิพย์นะคุณแม่น้ำทิพย์หันหน้ามาหน่อยจ้า นี่แต่อีกคนหนึ่งที่เราชวนมาแต่ว่าเขาไปเมืองไทย
เข้าห้องน้ำอ๋อพี่เพนน่ะเหรอ
<laughs> ก็แล้วแต่เขาเราก็แล้วแต่เราเฮอซ่าน
แล้วแต่
แล้วแต่แล้วแต่
แล้วแต่แล้วแต่
แล้วก็
เมื่อกี้ออกไปถ่ายรูปข้างนอกหนาวเลย
ถ่าย บรรยากาศของไทยก็ดีร้านตกแต่งเป็นมีพระเจ้าอยู่หัวมีรัชกาลที่9รัชกาลที่5ดูแลคนได้จะเด้อถ้ามีโอกาสก็ มากินอาหารร้านนี้ เจ้าของร้านเป็นคนโคราช แถวคอนบุรีโชคชัยจ้า พอดีฉันก็เป็นคนโคราชเนาะ <laughs> คนกระโทกโชคชัยทำงานอยู่คอนบุรีแก ก็ประมาณนี้แหละ นี่โต๊ะ ก็ ตกแต่งแบบ สไตล์ไทย สไตล์ไทย <laughs> แล้วฉันก็อยู่ในนี่เลยจ้ะ <laughs> นี่ก็คือ
Was ist das schwarz
ทำได้ ดีได้ดี นี่ก็คือ ชีวิต ติดขัดอะไรยังไงก็นี่ พระสังกัจจายด้วยนี่เด้อ ท่านอารมณ์ดี เป็นพระที่ ครูอ ก็มีเป็น ที่กราบไหว้อยู่กับบ้านเหมือนกัน จะเป็นอารมณ์ดีรวย มีความสุข นี่ก็คือบทสรุปขอให้ทุกคน เพื่อนๆใน YouTube เด้อที่ ช่วยเหลือเอ็นดู สาวปอ La-or สาวปอคารแล้วก็สาวจันจิรา สาวใต้ในเมืองเบียร์เด้อน้องใหม่ น้องใหม่ไฟแรง <laughs> ขอบคุณหลายๆอยู่ดีมีแซบกันจ้า เราก็มีอาหารวันนี้เรามีอาหาร โอ้ หลายอย่างหลายอย่าง มีส้มตำมีกระดูกหมู ย่างแล้วก็ ต้มยำ กุ้งข่า อร่อยอร่อยแล้วก็มี อะไรมีอะไรอีก ลาบไก่ ผัดเผ็ด ผัดกะเพราผัดกะเพราแล้วก็ยำวุ้นเส้น มีตำปู มีตำลาวตำไทย ก็มีความสุขดีจ้าขอส่งความสุขไปให้เพื่อนๆทุกคน อยู่ดีมีแซ่บเด้อจ้าเด้อ ชีวิตคนเราก็เท่านี้แหละเนาะ จะมีอะไรความอบอุ่นความสุขอยู่ไกลเราก็ชอบต่างประเทศแต่ในขณะเดียวกัน ที่เราเกิด เราใช้ชีวิตเราก็อย่างนี้คือส้มตำเด้อ แล้วก็คือนี่คือต้มข่าไก่
Guten Appetit
แล้วก็คืออันนี้คืออะไรลาบหมูนี่
จ้ะลาบไก่
ลาบไก่ลาบไก่ แล้วอันนี้คืออะไรจ๊ะ
แหนมกระดูกหมู
แหนมกระดูกหมูเด้อจ้ะเด้อมาเด้อมาเด้อพี่น้องเอ้ยทุกคนทุกคน
Spezialität aus Nordostheim.
นี่แหละ
Schmidt
เนี่ยอ่ะมา กินให้อร่อยกินให้อร่อย Guten Appetit.
Und du kannst. Sorry.